เรามาภาวนา ตั้งใจว่าจะให้มันดี แต่เราตั้งใจไว้ที่เหตุ เราจะอธิษฐานให้มันได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ไม่แน่ มันไม่ถูกเรื่อง เราจะสร้างผลที่ดีต้องสร้างที่เหตุ ตั้งใจที่เหตุ อย่างการทำสมาธิ ท่านบอกว่าสติปัฏฐานเป็นตัวเหตุ สติปัฏฐานก็มีเหตุอีกทีหนึ่ง คือศีลของเราก็ต้องดี แต่ความเห็นของเราก็ต้องตรง คำว่าที่ว่าเห็นว่าตรงนั้น เราต้องเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประสบ มันมาจากสองอย่างคือกรรมเก่ากับกรรมใหม่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเดือดร้อนว่าสิ่งที่ออกมามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ โยมไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ ต้องพูดกับตัวเอง ว่านี่สมัยก่อนเราคงจะน่าดูเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่เฉพาะกรรมเก่าต้องอยู่ที่กรรมใหม่ด้วย ก็คนเราจะสุขหรือทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่กรรมเก่ากรรมเก่าก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่มีที่ตาหูจมูกลิ้นกายจิต แต่เราจะสุขหรือทุกข์เพราะกรรมในปัจจุบัน คือเจตนาของเราในปัจจุบัน ท่านบอกว่าเราจะ รู้เช่นเราจะรู้ ขันธ์ของเรา ส่วนหนึ่งก็มาจาก กรรมเก่าแต่เราที่ประกอบขึ้นมาเป็นขันธ์ที่เราจะรู้สึกตัวในปัจจุบันต้องมีกรรมใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นต้องดูในปัจจุบันให้มากที่สุด ตั้งใจว่าจะเอากรรมที่ดี ตั้งเจตนาที่ดีแล้วก็อย่าให้มันล้ม ภาษาไทยไม่ดีอยู่ตรงนี้ เห็นชัดเลย ตั้งใจไว้ ถ้ามันล้มแล้วก็ตั้งใหม่ ล้มแล้วก็ตั้งใหม่ แล้วตั้งให้ดีให้มั่นคง แล้วผลก็ต้องมา อย่างที่ใจของเรามันพูดกับตัวเอง แล้วก็เอามาใช้ ธรรมดามันพูดกับตัวเองตั้งแต่สมัยเด็กๆที่จริงก่อนมีภาษา ยังมันส่ง ข้อความให้ตัวเองเป็นรูปบ้าง รูปที่ปรากฏขึ้นมาในจิต ส่วนมากมันจะเกี่ยวกับทุกข์เวทนาตรงนั้นไม่ดีเวทนาตรงนี้ไม่ดีแต่สมัยเด็กๆความคิดของเรามันแปลกประหลาด เหมือนกับว่า ทุกเวทนาเขามีเจตนา ทุกเวทนามีรูปร่าง แต่ทุกเวทนาเราต้องบีบออกทุกเวทนาต้องครอบมาให้มัน ลามไป หลายอย่างที่เราคิด ซึ่งความคิดแบบนี้มันยัง ฝังอยู่ในจิตใจของเรา เป็นเหตุอันหนึ่งที่เราทุกข์อยู่ ทุกเวทนาเขามีเรื่องมีราวของเขาเอง เขาไม่ได้มาเจตนาอะไรกับเราแต่เราไปตีความว่าเขามาเจตนา มีเจตนาร้ายเจตนาร้ายกับเราอย่างนี้ก็มี แต่เราจะส่งข้อความให้ตัวเอง ข้อความจากปัจจุบันไปถึงอนาคต ว่าระวังนะ มีสิ่งไม่ดีตรงนั้นมีสิ่งไม่ดีตรงนี้ นี่คือสติในขั้นแรก เราเอามาใช้ แต่ที่จะสร้างใช้เพื่อจะสร้างทุกข์เพิ่มเติมเราก็ใช้เพื่อจะให้มันแก้ทุกข์ ตั้งไว้ที่ลมตั้งไว้ที่ปัจจุบัน ดูทั้งลมด้วยดูทั้งสัญญาณที่มีในจิตใจของเรา ว่าลมเข้าตรงไหนออกตรงไหน เราศึกษาสิ่งเหล่านี้ เราจะได้ใช้สัญญาช่วยสติในทางที่เป็นมรรค แทนที่จะสร้างเป็นทางที่จะไปหาความทุกข์ พูดกับตัวเองก็พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มุ่งที่เหตุอย่างที่ว่า แต่ศีลของเราดี ความเห็นของเราตรง มันทำให้ทำสติปัฏฐานของเราตั้งมั่นในทางที่ถูกต้องมันง่ายขึ้น เพราะความเห็นที่ตรงนั้นบอกว่าที่เราทุกข์อยู่นี้ไม่ได้เกิดจากทางโลกเขานะ ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกมันเกิดจากภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้นต้องดูที่จิตใจของเราในปัจจุบันให้มากที่สุด แทนที่จะไปโทษคนนั้นโทษคนนี้มาดูจิตใจของเราที่พูดกับตัวเอง มารบกวนตัวเอง อย่างที่หลวงพ่อชาเคยพูดไว้ เสียงไม่ได้รบกวนเราเราต่างหากไปรบกวนเสียง ถ้าเราไม่วิพากษ์วิจารณ์มันก็เสียงมันดังพับหายไปเลย ที่นี่มันกังวานอยู่ในจิตใจของเรา จะโทษใคร เหมือนกับว่าคนที่มาด่าเราอย่างพระสารีบุตรเคยพูดไว้ เขาด่าเรา ก็แค่สัมผัสที่หูมันเสียงสัมผัสนิดเดียวก็หายไปเลย แต่ถ้าเราไม่ฉลาดมันก็เก็บเข้ามาคิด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 มันกังวานกังวานอยู่ในนั้น จะไปโทษเขาไม่ได้แล้วเราเองมันทำให้มันเพิ่มเติม ถ้ามันอยู่แค่ที่เสียงกระทบหูเท่านั้นเองแล้วก็จบ เราก็ไม่ต้องทุกข์ นี่แหละว่าทำความเห็นให้ตรง เราใช้สติอยู่กับลมได้ ไม่ต้องไป แลบออกไปนู่นแลบออกไปนี่อยู่ตรงนี้ ดูตรงนี้ รับทราบว่ามีอะไรที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็ผลของการกระทำเป็นยังไงบ้าง ที่ท่านบอกเรามีปัญญา รู้เกิดดับ รู้ให้มันทะลุ ไอ้ความรู้ที่ทะลุนั้นหมายความว่าเรารู้ไม่ใช่รู้เฉพาะที่มันเกิดที่มันดับจะรู้ว่าเกิดดีกับเกิดไม่ดี ดับดีดับไม่ดีแล้วเหตุผลที่มันเกิดดีไม่ดีเป็นยังไงบ้าง นี่รู้ทะลุ ในเมื่อเรารู้ สิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นเป็นดีเป็นกุศลแล้วก็ รู้หน้าที่ของเราก็ทำให้มันเจริญ ถ้าเป็นอกุศลหน้าที่ของเราก็อย่าให้ ตรงละ นี่ทำให้เราตั้งสติไว้ที่ลมได้ ส่ง ข้อความให้ตัวเองเราให้ดูลมนะลมลมลม แล้วก็รับรู้อยู่ เราทำอะไรอยู่ อยู่จริงหรือไม่จริง ถ้าไม่อยู่จริงก็ทำยังไงจึงจะให้มันจริงขึ้นมาได้ ตรงนี้ต้องใช้ปฏิภาณ อย่างพระพุทธเจ้าท่านสั่งไว้ เรากำหนดลม หนึ่ง ดูลมยาวสองดูลมสั้น สาม หายใจเข้าหายใจออกให้มันรู้ทั่วตัว ข้อที่สี่ ทำให้กายสังขารระงับหมายความว่าให้ลมสงบ เราจะบีบมาให้มันสงบไม่ถูก ปล่อยให้มันใจของเราสงบ ลมก็จะสงบตามถ้าใจของเราสงบนิ่ง ลมก็จะนิ่ง นี่เรียกว่าทำเหตุให้ถูกต้องผลก็ต้องตามมา แต่ว่าเราจะรับรู้เรื่องร่างกายยังไงเราจะรับรู้เราจะทำยังไงจึงจะให้ กายสังขารระงับ ถ้าไม่ได้อธิบายละเอียดเราเองก็ต้องใช้ปฏิภาณของเราเอง เราจึงจะทำได้ เราจะเกิดปัญญาเพราะต้องใช้ปัญญาของเราเอง ไม่ใช่ว่าเป็นสมาธิแล้วจึงค่อยเจริญปัญญา ในการทำสมาธิก็ต้องใช้ปัญญาเพื่อจะรู้ ว่าเราจะทำจิตใจของเราให้มันสงบได้ยังไง ปัญหาอยู่ที่ลมปัญหาอยู่ที่จิต ต้องค้นให้ดูนะครับทดลองหลายอย่าง แต่คนไม่ยอมทดลองเคยมีพระองค์หนึ่งที่อยู่ที่นี่ เมื่อเราจะภาวนาก็จะให้เราสั่ง ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แล้วเขาจึงจะทำ ถ้าว่าผลออกไม่ดีก็จะมาโทษเรา เราบอกตั้งแต่เริ่มแรก เราบอกคร่าวๆได้เท่านั้นท่านก็ต้องดูของท่าน และปรับปรุงแก้ไขใช้ปฏิภาณของเจ้าของ คืออาจารย์ท่านก็รับผิดชอบอย่างหนึ่งส่วน ศิษย์ผู้ทำตาม ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน มันจึงจะเกิดผลที่เป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นต้อง สังเกตที่เหตุตั้งใจที่เหตุ และศึกษา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำเหตุให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปรับปรุงแก้ไข จนทำให้ได้ถูกต้อง นี่เรียกว่าเกิดสมาธิพร้อมกับปัญญาในตัว พอเรารู้จักใช้หลักของท่านว่าเหตุเป็นยังไงผลเป็นยังไง และตั้งใจที่เหตุ ถ้าตั้งใจถูก ผลก็ต้องดี